สวัสดีครับผม WillyMirage ครับสำเร็จแล้วครับกับการเปลี่ยนหน้าจอตรงรุ่นระบบ Android ในรุ่น Honda Accord G8 รุ่นท็อปครับกับหน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ในรุ่น Octa-Core RAM 4 ROM 64 ครับมาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Infinity by Harman ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียว ครับลำโพง Infinity by Harman ของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp ที่ประตูครับนี่ครับ damp Mercury Gold ครับ damp ทองคำครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่หลังแผงครับเราก็มีปู damp ด้วยครับ damp Mercury Gold ครับ damp ทองคำครับฟังเสียงกระพือเสียงเคาะได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วหน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android Honda Accord G8 ของเราก็ตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ นี่ครับมาติดตั้งเนี้ยบนิ่งเลยครับ โอ้โห ดีไซน์สวยจริงๆครับตัวนี้ครับเป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ ในส่วนของจอเดิมครับนี่ครับเราถอดเป็นที่เรียบร้อยครับ ของเดิมเป็นรุ่นมีเนวิมาครับรุ่นท็อปครับของ Honda Accord G8 ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
Forget this day.
ครับและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับแผงรถ Honda Accord G8 รุ่นท็อปครับ รุ่นนี้ของเดิมเป็นจอที่มีเนวิมาครับ เราก็ทำสำเร็จแล้วครับ เปลี่ยนเป็นหน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ในรุ่น Octa-Core RAM 4 ROM 64 ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ นี่ครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ ไปยัง YouTube ครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์ให้เลือกชมเลยครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ คราวนี้มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Infinity by Harman ครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ มิติเสียงเปิดกว้างครับ
ปล่อยฝนโปรยโปรย ย้อยย้อยชายคา
โอ้โห
ฟ้าฟ้าไกลไกลใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื่นละออง
ชัดจริงๆครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสจาก USA ครับ
คงเป็น หอบฝนมา เขียวเขียวทิวยาง
โอ้โห งานติดตั้งเนียบนิ่งครับ
มะพร้าวทิวทิว ลมไหวใบปลิวทิวพร้าวเอ็นพาซับแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้นะ
สุดๆครับ
น่ามอง
โอ้โห หน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android Honda Accord G8 ครับ
เสียงลั่นฟ้าดังเสียงกลอง ลั่นดังฟังรับสอดคล้อง
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
ทำนองหยาดฝน เป็นเพลงปลายโปรยรอยหล่นลงทั่วพื้นดิน
ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
ฝอยฝนซาซา ฟ้าฝนเศร้าเศร้า เงาเงาบีบี
นอกจากนี้ครับยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ
เสียงฝน เคยชิน ลมพัดแผ่วแผ่ว
เราไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่หลงครับสะดวกครับ และยังมีระบบ PIP ครับ นี่ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ
ค่ำแล้วไอดิน
Picture in Picture ครับ
กลิ่นชุ่มดินชื้น ชื่นใจ
โอ้โหสุดเจ๋งเลยครับ ในส่วนของกล้องมองหลังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้าเกียร์หลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ รุ่นนี้เป็นกล้อง AHD ครับภาพคมชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแม้เวลาค่ำคืนครับ เวลาคืนเคี้ยวมาหน้าเดิมครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อคอมเมนต์ที่ผมวิลลี่กับที่เบอร์โทร
มาเสียงลั่นฟ้าดังเสียง
086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ
ลั่นดังฟังรับสอดคล้องทำนองหยาดฝนเป็นเพลงแปร
สวัสดีครับ